สวัสดีค่ะ อยู่กับเรา Rush Film เรื่องที่เราจะมาสปอยวันนี้ก็คือ Don't Click คลิกสยองขวัญ ในยุคที่ผู้คนให้ความสนใจในเรื่องวิดีโอออนไลน์ มีตัวละครหลักคือ จองมี เด็กสาววัยมัธยม ซึ่งชื่นชอบการอัพวิดีโอวาบหวิว เพื่อสร้างรายได้ให้แก่ตนเอง เปิดฉากมาที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง จองมีได้อัปโหลดวิดีโอของตนเอง เต้นระบำในชุดกระโปรงสั้น ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับที่เธอได้รับรายได้จากวิดีโอนั้น ในขณะเดียวกัน จุนยุก หนุ่มหัวกะทิด้านไอที ซึ่งกำลังง้อแฟนสาว เซฮี พนักงาน เอส เอ และยังเป็นพี่สาวของจองมี เนื่องจากเซฮีเข้าใจผิดว่าแฟนหนุ่มของตนเอง นั้นแอบนอกใจกับเพื่อนของเธอ ตัดมาที่เซฮี ซึ่งกำลังปฏิบัติหน้าที่ของเธออยู่นั้น เซฮีได้รับคลิปวิดีโอของน้องสาวของเธอที่เต้นอยู่ในโลกออนไลน์ หลังจากนั้นเธอยังได้รับข้อความจากโรคจิตที่เหมือนแอบสะกดรอยตามเธอ โดยข้อความกล่าวว่าต้องการให้กระโปรงของเธอนั้นสั้นกว่านี้ เซฮีจึงรีบวิ่งออกมาหน้าร้าน เพื่อมองหาเจ้าของข้อความที่รู้ทุกความเคลื่อนไหวของเธอ แต่แล้วเธอกลับไม่พบใคร ทันใดนั้นจองมีก็โผล่มาเซอร์ไพรส์พี่สาว ด้วยการทำให้ตกใจจากด้านหลัง เซฮีจึงเปิดฉากด้วยการด่าทอน้องสาวของเธอ จากคลิปวิดีโอวาบหวิวที่เพิ่งอัพลงไป แต่จองมีนั้นกลับเถียงกลับไปว่า มันเป็นชุดปกติของการเต้นระบำแบบนี้ และไม่ได้เสียหายอะไร เซฮีจึงบอกกับน้องสาวว่าเธอจะโทรไปฟ้องพ่อที่อเมริกา แต่จองมีก็ห้ามเอาไว้ แล้วแยกไปกินข้าวกับเพื่อน ในขณะที่จองมีกำลังกินข้าวอยู่นั้น จุนยุกได้นัดเธอเพื่อให้ช่วยสานสัมพันธ์กับพี่สาวของเธอ ที่กำลังโกรธเคืองจุนยุกในเรื่องที่เข้าใจผิด ในระหว่างที่จองมีกินข้าวกับเพื่อนๆ เพื่อนเธอก็ได้เล่าเรื่องถึงวิดีโอต้องสาปในเว็บต้องห้าม ที่ไม่ว่าใครที่เริ่มดูแล้วก็ต้องดูต่อไปให้จบ ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับที่จุนยุกได้เดินเข้ามาพอดี เพื่อนของเธอจึงออกไป เธอกับจุนยุกจึงได้คุยกันตามลำพัง จุนยุกขอให้จองมีช่วยปรับความเข้าใจระหว่างเขากับพี่สาวของเธอ แต่จองมีต้องการข้อแลกเปลี่ยน เธอขอให้จุนยุกช่วยกู้วิดีโอที่ถูกลบในโลกอินเทอร์เน็ตมาให้เป็นการตอบแทน และจุนยุกก็ตกลงตามนั้น แต่กลับมาที่เซฮี เธอยังคงถูกหลอกหลอนจากข้อความโรคจิต โดยมีเนื้อความว่าหน้าท้องของเธอแบนราบดีนะ เซฮีจึงสติแตก แล้ววิ่งเข้าไปสำรวจในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า ทันใดนั้นเอง เธอจึงเหลือบไปเห็นกล้องวงจรปิดในห้องนั้น เซฮีที่เอือมระอากับสิ่งที่กำลังพบเจอ เธอจึงได้เข้าไปหาผู้จัดการที่ห้อง เธอร้องเรียนกับสิ่งที่เกิดขึ้นให้ผู้จัดการฟัง แต่ผู้จัดการนั้นกลับเพิกเฉย เธอจึงขอลาออก หลังจากนั้นหนังก็ได้ตัดกลับมาที่จุนยุก ซึ่งกำลังพยายามดึงวิดีโอลับทั้งหมดจากเซิร์ฟเวอร์ตามคำขอของจองมีลงแฟลชไดรฟ์ แต่ก็ไม่สำเร็จ ทำให้เขาคิดว่าแฟลชไดรฟ์นั้นมีปัญหา เขาจึงกำลังงุ่นอยู่กับการหาแฟลชไดรฟ์ตัวใหม่ที่อยู่ในกระเป๋า ในขณะนั้นเองก็เกิดเรื่องประหลาดขึ้น เมื่อเมาส์เกิดขยับขึ้นเอง และลากโฟลเดอร์ปริศนามาไว้ที่แฟลชไดรฟ์ของจุนยุก เมื่อจุนยุกหาแฟลชไดรฟ์อันใหม่ในกระเป๋าเจอ เขาจึงพบว่าไฟล์ที่ถูกเคลื่อนย้ายจากแฟลชไดรฟ์ตัวเก่านั้นสำเร็จแล้ว จุนยุกไม่รอช้า เขารีบมาหาจองมีเพื่อนำไฟล์วิดีโอมาให้ตามข้อตกลง เธอจึงถามกลับว่าไฟล์วิดีโอที่เอามาคืออะไร จุนยุกตอบว่าเขานั้นยังไม่ได้เปิดไฟล์วิดีโอดู แต่เป็นไฟล์วิดีโอในเว็บไซต์ที่กำลังจะถูกปิด คงต้องมีอะไรแน่ๆเลย จองมีรีบเข้าบ้านไปต่อแฟลชไดรฟ์กับคอมพิวเตอร์ของเธอ ทันใดนั้นเอง ไฟในห้องเธอก็ติดติดดับดับๆ เหมือนกำลังจะมีลางร้าย เมื่อจองมีเปิดไฟล์ขึ้นมา ก็พบว่ามีเพียงแค่คลิปเดียวที่ชื่อ หนึ่งทับหนึ่งร้อยแปด เมื่อเปิดไฟล์วิดีโอขึ้นมา จองมีก็พบกับพิธีกรรมมนต์ดำ ทั้งการกรีดอกตุ๊กตา คว้านไส้ ใส่ข้าว ยัดผม กรีดลูกตา หลังจากนั้นจึงนำตุ๊กตาไปเก็บในกล่องลึกลับ แล้วกรีดเลือดลงบนตุ๊กตา ทันใดนั้นเอง จองมีก็ได้รับการติดต่อจากสาวปริศนา ซึ่งแท้จริงแล้วเป็นหนึ่งในผู้ค้าขายคลิปในโลกออนไลน์ จองมีได้ทำการเสนอขายคลิปมนต์ดำที่ตนเพิ่งได้ดูมา แล้วหญิงสาวปริศนาดังกล่าวก็ตกลงซื้อคลิปในราคา หนึ่งแสนวอน หลังจากที่จองมีได้ขายคลิปเรียบร้อยแล้ว เธอก็รีบมาหาพี่สาวที่ห้อง เพื่อที่จะอวดคลิปวิดีโอพิธีกรรมมนต์ดำให้เซฮีดู เรื่องประหลาดก็เกิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อคลิปวิดีโอในแฟลชไดรฟ์ที่มีชื่อว่า หนึ่งทับหนึ่งร้อยแปด นั้นหายไป และมีเพียงคลิป สองทับหนึ่งร้อยแปด เท่านั้น จองมีก็ประหลาดใจไม่น้อย เมื่อเปิดคลิปขึ้นมา กลับกลายเป็นคลิปที่ดูเหมือนว่าผู้ชายกำลังลวนลามผู้หญิงอยู่ ด้วยความมึนงง จองมีจึงนำแฟลชไดรฟ์กลับมาดูต่อที่ห้อง และพบว่าคลิป สองทับหนึ่งศูนย์แปด กลายเป็น สามทับหนึ่งศูนย์แปด ในคลิปเป็นเพียงตู้เสื้อผ้าสีขาวที่กำลังเปิดออก แต่แล้วเรื่องน่าสยองที่แท้จริงก็เริ่มขึ้น เมื่อตู้เสื้อผ้าของเธอนั้นกลับเปิดออกมาพร้อมกัน จองมีจึงพยายามปิดคลิปนั้น แต่ก็ไม่สำเร็จ แล้วเมื่อเธอมองกลับไป เธอก็เจอใบหน้าของผู้หญิงปริศนาในคลิป โชคดีที่เซฮีเดินเข้ามาในห้องของจองมีพอดี แล้วดึงแฟลชไดรฟ์ออกไป หลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไปสักพัก จองมีก็เริ่มมีอาการหลอนกับสิ่งรอบๆ เธอจึงเปิดเพลงและเต้นกลบเกลื่อนกับบรรยากาศ แต่ด้วยเสียงเพลงและความคึกคะนองของวัยรุ่น ระหว่างที่เต้นอยู่ เธอจึงเผลอถอดเสื้อผ้าออกจนเหลือแค่ชุดชั้นในกับกางเกงใน โดยหารู้ไม่ว่าเรื่องที่ไม่คาดฝันกำลังเข้ามา ในขณะนั้น หญิงสาวปริศนาผู้ซื้อขายคลิปกับจองมีกำลังนั่งดูคลิปมนต์ดำอยู่ เรื่องประหลาดก็ค่อยๆเกิดขึ้นกับเธอทีละอย่าง เริ่มจากการเห็นตัวเองแบบเรียลไทม์ในวิดีโอที่กำลังดูอยู่แทน จนกระทั่งเธอหนีออกมาเพื่อกลับห้องพักของเธอ แต่เมื่อเธอกลับมาถึงตึกและกำลังขึ้นลิฟต์ สิ่งประหลาดก็เกิดขึ้น เมื่อเธอกดลิฟต์ชั้น สิบสอง แต่กลับมาโผล่ที่จอดรถใต้ดินชั้น บี สี่ เธอโดนผีหลอกล่อให้ออกมาจากลิฟต์ แต่เมื่อเธอวิ่งกลับไปเข้าประตูลิฟต์ ในนั้นกลับไม่มีลิฟต์ และเธอก็ตกลงมาเสียชีวิต ตัดมาที่เช้าวันต่อมา จองมีไปเรียนตามปกติ แต่ท่าทางของเพื่อนทุกคนในโรงเรียนก็ต่างไป ด้วยอาการที่ทุกคนมองเธอด้วยสีหน้าแปลกๆ ไม่นานเรื่องก็กระจ่าง เมื่อเธอถูกคุณครูเชิญเข้าไปพบ และต่อว่าถึงพฤติกรรมของเธอที่อัพวิดีโอของตนเองกำลังเต้นอยู่ที่บ้าน โดยสวมใส่เพียงแค่ชุดชั้นในกับกางเกงใน จองมีปฏิเสธกลับไปว่าเธอไม่ได้เป็นคนทำ แต่ก็ไม่มีใครเชื่อ เธอถูกตักเตือนและให้กลับเข้าไปเรียนตามปกติ เมื่อเธอนั่งเรียนอยู่ในห้อง เธอก็เกิดอาการเห็นภาพหลอนขึ้นมา จนต้องกลับบ้านทันที หลังจากที่เซฮีเห็นคลิปวิดีโอน้องสาวของเธอบนโลกออนไลน์ เซฮีจึงเข้าไปด่าทอจองมีด้วยความโมโห แต่จองมีก็บอกกลับว่าเธอไม่ได้เป็นคนทำ และคิดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด น่าจะต้องเป็นเพราะคลิปต้องสาปนั่นแน่ เธอจึงหยิบแฟลชไดรฟ์และแยกกับเซฮีไปอีกห้องเพื่อดูคลิปที่อยู่ในนั้น คราวนี้คลิปที่อยู่ในแฟลชไดรฟ์มีชื่อว่า สี่ทับหนึ่งศูนย์แปด และในนั้นกลับกลายเป็นคลิปการเสียชีวิตของหญิงสาวที่เธอซื้อขายวิดีโอด้วยกันก่อนหน้านั้น เธอรู้ทันทีว่าเธอกำลังตกอยู่ในอันตราย และเธอเองก็รู้สึกกลัวมาก ต่อมาในเวลาดึก เซฮีตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าน้องสาวของเธอกำลังนอนหดตัวด้วยความกลัวอยู่ข้างๆ จองมีได้เล่าให้พี่สาวฟังถึงสิ่งที่เกิดขึ้น และยังบอกกับเซฮีว่าเธอยังไม่อยากตาย เซฮีไม่เชื่อในสิ่งที่จองมีพูด แต่ก็กล่อมให้เธอนอนหลับไป ถัดมาอีกสักพัก เซฮีได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง และพบว่าน้องสาวของเธอหายไป เมื่อเธอลงไปตามน้องสาวของเธอข้างล่าง เธอก็ต้องพบเจอกับเรื่องประหลาดมากมาย ไม่ว่าจะเป็น น้องของเธอกำลังกินไข่หลายสิบใบ อารมณ์รุนแรงในตัวน้องสาวเธอถึงขั้นทำร้ายเธอ สภาพห้องนอนน้องสาวเธอที่เละเทะไปหมด และน้องสาวเธอที่ถือมีดและเตือนว่าอย่ามายุ่ง เซฮีจึงขอความช่วยเหลือจากจุนยุก แฟนหนุ่มของเธอที่กำลังง้องอนกันอยู่ จุนยุกจึงเข้ามาติดกล้องวงจรปิดในบ้านของเซฮี เพื่อให้เซฮีสอดส่องพฤติกรรมของจองมี จุนยุกยังมอบตุ๊กตาหมีที่ซ่อนกล้องพร้อม จี พี เอส เอาไว้ให้จองมีอีกด้วย เผื่อกรณีที่จองมีหายไปไหน แต่พกตุ๊กตาตัวนั้นไว้กับเธอ จุนยุกปลอบเซฮีว่าจองมีคงมีอาการเครียดกับคลิปที่หลุดไป ถึงได้ทำพฤติกรรมแปลกออกไปแบบนั้น เซฮีที่ตื่นขึ้นมาในตอนเช้า พบว่าข้าวของในห้องนั้นกระจัดกระจายออกไป เธอจึงไปดูที่กล้องวงจรปิด และพบว่าน้องสาวของเธอนั้นหายตัวไป เซฮีเริ่มที่จะเชื่อถึงเรื่องที่น้องสาวเล่าถึงคลิปต้องสาป เซฮีจึงเล่าให้จุนยุกฟัง จุนยุกบอกกับเธอว่า จงมีน่าจะเอาตุ๊กตาหมีติดตัวไปด้วย ในนั้นมี จี พี เอส จึงสามารถบอกตำแหน่งคร่าวๆของจงมีได้ แต่ก็แนะนำให้รอจุนยุกเลิกงานแล้วไปหาพร้อมกัน เมื่อเซฮีรู้ดังนั้น จึงรีบวางสายแล้วไปหาจองมีตามที่อยู่ทันที ตัดภาพมาที่จุนยุก เขาได้พยายามตามหาคำตอบเรื่องคลิปปริศนา และเว็บไซต์ที่ถูกปิดจากหัวหน้าของเขา ความจริงจึงได้ปรากฏขึ้น หัวหน้าของจุนยุกเล่าให้ฟังว่า มีกลุ่มวัยรุ่นกำลังถ่ายคลิปกัน แต่บังเอิญเจอสาวกำลังเมา กลุ่มวัยรุ่นจึงหันไปถ่ายสาวที่กำลังเมาแทน ด้วยความโซเซ สาวคนนั้นจึงเดินไปนั่งบนม้านั่ง ซึ่งมีผู้ชายนั่งอยู่แล้วคนหนึ่ง ในคลิปดูเหมือนว่าผู้ชายคนนั้นกำลังลวนลามสาวที่กำลังเมาอยู่ แต่แท้จริงแล้ว เขากำลังช่วยเธอ เนื่องจากเธออยู่ในสภาพที่ไม่มีสติ กลุ่มวัยรุ่นที่ถ่ายคลิปนั้นไป จึงเอาไปตัดต่อให้ดูเหมือนว่าผู้ชายคนนั้นกำลังลวนลามเพื่อเรียกยอดวิว จนสังคมรุมประณามชายคนดังกล่าว ชายคนนั้นทนรับกระแสสังคมไม่ไหว จึงคิดสั้นฆ่าตัวตาย พอภรรยาของชายคนนั้นทราบเรื่อง ก็หัวใจวายเสียชีวิตไปเช่นกัน ยิ่งกว่านั้น ลูกสาวของครอบครัวนี้เป็นคนที่ได้รับผลกระทบคนต่อมา เมื่อชาวเน็ตสร้างเว็บไซต์เพื่อประจานครอบครัวของเด็กสาวคนนี้ ทั้งคลิปตัดต่อ ทั้งข้อมูลต่างๆของสมาชิกในบ้าน รวมถึงบ้านเลขที่ เด็กสาวได้เข้าไปที่เว็บนั้น และเปิดกล้องคุยกับชาวเน็ต เด็กสาวพยายามชี้แจงว่าพ่อของตนนั้นไม่ใช่คนแบบนั้น แต่ก็โดนชาวเน็ตรุมด่า ในตอนนี้เองที่หนังได้เปิดเผยว่าจองมีคือหนึ่งในชาวเน็ตที่รุมด่าเด็กสาว และไล่ให้ไปตายซะ เด็กสาวคนนั้นจึงลงมือกรีดข้อมือตัวเองในระหว่างที่ไลฟ์อยู่ แต่ตำรวจนั้นสามารถระงับสัญญาณได้ทันก่อนที่เด็กสาวจะลงมือกรีดข้อมือ เพื่อไม่ให้ชาวเน็ตเห็นภาพต่อจากนี้ แต่ถึงตำรวจจะสามารถระงับสัญญาณไว้ได้ เด็กสาวก็เลือกที่จะฆ่าตัวตายอยู่ดี พร้อมทั้งสาปแช่งทุกคนที่จะได้เห็นคลิปนี้ในอนาคต ว่าต้องตายตามตนด้วยเช่นกัน ในตอนนั้นเองเซฮีที่กำลังตามหาจองมีจากบริเวณที่ปรากฏอยู่บน จี พี เอส แต่ก็ไม่รู้แน่ชัดว่าเป็นบ้านหลังไหน จุนยุกก็ได้ติดต่อเข้ามาพร้อมทั้งแจ้งที่อยู่ของจองมี เนื่องจากเขาคาดการณ์ว่าจองมีจะต้องอยู่ในบ้านหลังที่เด็กสาวคนนั้นฆ่าตัวตายอย่างแน่นอน ซึ่งจุนยุกก็ได้สารภาพว่าตนนั้นเป็นคนที่นำไฟล์วิดีโอนี้มาให้จองมีตามคำขอและไม่คิดว่าเรื่องจะเป็นแบบนี้ แต่นั่นก็ไม่สำคัญต่อเซฮีที่กำลังเป็นห่วงน้องสาวของตน เซฮีได้ตามหาที่อยู่ตามที่จุนยุกแจ้ง จนมาเจอบ้านร้างแห่งหนึ่ง เธอจึงเข้าไปพร้อมกับยกมือถือของเธอขึ้น เพื่อมองในที่มืดผ่านกล้องมือถือ เธอใช้เวลาตามหาในบ้านอยู่สักพัก แต่ก็ไม่พบจองมี จนกระทั่งจุนยุกมาถึง และตามเข้ามาในบ้าน ทั้งคู่จึงได้พบกับจองมีที่กำลังตามหาตุ๊กตาอาถรรพ์อยู่ ทันใดนั้นก็มีเสียงฝีเท้าอยู่ใกล้ๆ จุนยุกจึงเอามือถือของเซฮีขึ้นมาดู แล้วพบกับวิญญาณเด็กสาวผ่านกล้อง พร้อมชี้ทางไปยังห้องลับที่ถูกซ่อนอยู่ เมื่อทั้งสามตามเข้าไป จึงได้เห็นรูปที่ติดอยู่ในห้องมากมาย เป็นรูปของครอบครัวที่ตายไปนี้ แสดงถึงความอบอุ่นของครอบครัวในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ และในตอนนั้นเอง จองมีก็เจอกล่องที่เก็บตุ๊กตามนต์ดำ จึงรีบตรงเข้าไป เพื่อนำตุ๊กตาไปเผาทำลายคำสาป หลังจากที่เผาตุ๊กตาตัวนั้นได้สำเร็จ ทั้งสามก็กลับไปยังบ้านของเซฮีและจองมี เรื่องราวเหมือนจะจบลงเพียงเท่านี้ แต่ผิด จู่ๆทั้งสามก็พบว่า ไม่ว่าจะเป็นจอทีวี จอคอม หรือว่าจอมือถือ ต่างแสดงภาพวิดีโอหน้าบ้านของพวกเขา ซ้ำยังกำลังตรงเข้ามาในบ้าน จุนยุกจึงรีบนำสิ่งกีดขวางมาขวางประตูห้องที่พวกเขาอยู่ จองมีบอกว่าทุกคนก่อนที่จะตายจะเห็นวิดีโอตนเอง จุนยุกจึงอาสาไปปิดคัทเอาท์ที่อยู่ในห้องใต้ดิน เพื่อให้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่แสดงวิดีโอทั้งหมดนั้นดับลง ด้วยความที่ในวิดีโอนั้น ผีได้เข้ามาอยู่หน้าประตูห้องนอนแล้ว จุนยุกจึงกระโดดออกทางหน้าต่าง และตรงเข้าบ้านไปที่ห้องใต้ดินเพื่อปิดคัทเอาท์ แต่เมื่อจุนยุกใกล้จะถึงคัทเอาท์ ทีวีในห้องใต้ดินก็ติดขึ้นมาพร้อมกับโชว์ภาพของเขา ผีได้เข้าทำร้ายจุนยุก เหมือนที่ทำกับตุ๊กตาต้องสาปนั่น ถึงกระนั้น จุนยุกก็ยังสามารถลากตัวเองด้วยแรงเฮือกสุดท้ายไปจนถึงคัทเอาท์ และเมื่อเขาปิดมัน ผีก็ได้ทำการสังหารเขาเช่นกัน หลังจากที่ไฟดับลงหมดแล้ว เซฮีกับจองมี พยายามที่จะหนีออกมาจากบ้าน แต่ในตอนที่เซฮีวิ่งเลยประตูบ้านมาแล้ว จองมีกลับลอยขึ้น และถูกดึงกลับเข้าไปในบ้าน ซึ่งจองมีก็ถูกผีหญิงสาวฆ่าด้วยการรัดคอ เซฮีที่ได้เห็นจึงพยายามหาทางเข้าบ้านเพื่อมาอุ้มน้องสาวเธอให้ลอยขึ้นจากเชือกที่กำลังรัด และเมื่อเข้ามาถึงตัวน้องสาวได้นั้น ก็สายไปเสียแล้ว เซฮีที่สติแตกจึงทำลายข้าวของภายในบ้าน ทันใดนั้น เธอก็ได้รับวิดีโอ ซึ่งแสดงถึงวิวบนดาดฟ้าบ้านเธอ เมื่อเธอเดินขึ้นไป เธอจึงได้พบกับผีของหญิงสาว เซฮีขอร้องให้ผีหญิงสาวหยุด แต่ผีก็ได้โผล่เข้ามาหลอกเธอ และทำให้เธอพลัดตกลงไป ตัดมาที่ตอนเช้า เธอตื่นขึ้นมา และพบว่าหน่วยพยาบาลกำลังยกเธอขึ้นเปล พร้อมกับบอกว่าเธอปลอดภัยแล้ว เมื่อเธอมองไปรอบๆ ก็เห็นผู้คนกำลังมุง พร้อมกับถ่ายเธอ เธอจึงกรีดร้องออกมาด้วยความกลัว แล้วหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ หนังเรื่องนี้ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป สี่จุดเจ็ด คะแนน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน